ในใจก็อย่างที่เต็มที่อาจารย์น่ารักอ่ะ นี่อันดับ ว่าอาจารย์นี่ อาย ทำไมน่ารักขนาดนี้วะเนี่ยชมพูไปหมดเลย
หืม เฮ้ยอะไร
ไอ้
ดูอะไรฮะ
เปล่าจ้าเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเหรอ
ยัง แต่เห็นแกเสียงดังโวยวาย ดูอะไรอยู่ฮะ
เปล่ายืนอยู่เฉยๆ
อย่าให้รู้นะว่าแอบดูสาว
โอ้ยไม่ดูจ้าโอ้ย นี่แหละนะมีเมียทำไมวะกู ดูต่อดูต่อโอ้ย น้องผมฟ้า โอ้ยน่ารักแบบนี้พี่บอกเลยว่าพี่ยอมฆ่าเมียเลยนะครับ โอ้ยน่ารักเกินคนต่อไปโอ้ น่ารักขาวหุ่นดีกูเกิดกี่ชาติกี่ปีวะเนี่ยกูได้เมียแบบนี้บ้างโอ้ย หันมาดูเมียตัวเองแล้วก็หนักใจเฮ้ย
เฮ้ย แกเสียงดังเลยนักหนาวะ
เปล่าจ้ารีบเข้าห้องน้ำเลยตัวเองเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันไม่ใช่หรอ
เออ แกก็อย่าเสียงดังดิ
จ้าจ้าจ้าไม่เสียงดังแล้วจ้าอุ้ย โอ้ น้องดัดฟันเฮ้ย นะ อาจารย์เฮ้ย อาจารย์ โอ้ หัวใจพี่มันตกไปเป็นของน้องแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
เฮ้ยนี่
โอ้ยอะไรตัวเอง
สั่งข้าวไว้หรือยังเนี่ย
โอ้ยก็รอตัวเองเข้าน้ำไงเดี๋ยวค่อยไปสั่งพร้อมกัน
อ๋อ เออ ก็ได้ รอแป๊บ
อุ้ยออกมาเลยนักหนาวะเนี่ยปั๊บดูต่อโอ้ย อันน่าน้องสาวใส่แว่นด้วยเหรอ แพ้สเปคคือคนใส่แว่นนะ
เอ้ยนี่ น้ำมันกดไม่ลงอ่ะ
โอ้ยตัวเองก็เอามือตักทิ้งเลยไปเฮ้ยเร็วๆโอ้ไอ้อย่างล้ำเหลียวเนี่ย
อ๋อ เออ
นี่มันต้องแบบนี้ดีกว่าน่ารักขาวหุ่นดีโอ้โหสเปคพี่เลยน้องว้าย อย่าทำแบบนี้หัวใจพี่มันสั่นนะ จะต่อ อย่าจ้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเฮ้ย
เป็นอะไรฮะ ถึงไม่ไหว
โอ้ยก็น้องเขาน่ารักก็ดิอ้าเหอะอ้าย โอ้ยมาตอนไหนจ๊ะเนี่ย
เห็นตั้งแต่สเปคแกเป็นคนใส่แว่นละ
โอ้ยฉันก็พูดไปงั้นแหละตัวเองจะชอบอะไรสาวใส่แว่นสายตาก็สั้นโอ้มาชอบมาชอบ
งั้นเหรอ เมื่อกี้ฉันได้ยินแกพูดว่าเห็นสาวๆแล้วใจสั่น พอเห็นแฟนตัวเองแล้วมันเป็นยังไงฮะ
โอ้ยมันจะเป็นยังไงก็คิดถึงแต่หน้าลูกหน้าเมียที่พี่ดูสาวๆเต้นน่ะพี่ก็ดูไปงั้นแหละดูว่ามาเต้นทำไมไม่เห็นน่ารักเท่าเมียพี่เลย
หรอ
จ้าหลอนไหมจ้า
ไม่รอด
โอ้ย นี่พี่ดูไปอย่างนั้นจริงๆนะแต่หัวใจพี่มีแต่น้อง
ไม่ทันแล้วมั้งจ้าพี่ จับได้คาหนังคาเขาขนาดเนี้ย แกก็น่าจะรู้นะว่าจะเจออะไรอ่ะ
โอ้ เอาอีกแล้วเหรอแผลจากเมื่อวานพี่ยังไม่หายเลยนะ
ก็ช่วยไม่ได้ แกเลือกสร้างเรื่องใหม่เองนี่
โอ้ สรุปมีวิธีลดโทษไหมจ๊ะ
เอาเป็นว่าเห็นว่าวันนี้จะพาฉันไปกินข้าว งั้นฉันจะยกโทษให้ครึ่งหนึ่งละกัน
โอ้ยโอเคกึ่งหนึ่งโอเค
จากตายเหลือแค่สาหัสก็พอ
โอ้ยนี่ขนาดลดแล้วเนี่ย
จะเอายังไง จะเอาตรงนี้เลย หรือว่าจะเข้าไปโดนตรงนู้น
โอ้ตรงนู้นดีกว่าจ้ะพอดีว่าพี่อายคนเขา
ถ้าอย่างนั้นก็เข้าไป
จ้า โอ๊ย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 
หนังเดอะซีรีส์ของพวกเรามีเวอร์ชั่นของ Roblox ด้วยนะครับทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูเวอร์ชันของ Roblox ก็เข้าไปที่ช่อง My บอก The Series ได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับฝากไปกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ไปดูเวอร์ชัน Roblox ได้นะครับแจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะ
พออย่างนั้นแหละฉันถึงไม่ค่อยได้มาเจอแกไง
อ๋อ
พักรักษาตัวตั้ง2 อาทิตย์อ่ะ
โอ้ยนี่การมีเมียมันขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย
เออแกเป็นคนโสดดีอยู่แล้วด้วยอย่าไปมงกูจะไปมีนะเมียไม่ไหว
เฮ้ยแต่สำหรับฉัน ฉันเองก็อยากมีครอบครัวฉันมองดูชีวิตแกแล้วอ่ะมันโคตรสมบูรณ์เลยนะเว้ยแกมีทั้งเมียแถมลูกแกก็โตแล้วไปอยู่โรงเรียนประจำแกได้อยู่กับคนที่แกรักได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันฉันอ่ะอิจฉาชีวิตแกมากเลยนะเว้ย
คนนอกก็อยากออกคนในก็อยากเข้าถ้าแกได้เข้ามาลองสัมผัสชีวิตของฉันน่ะแล้วแกจะรู้ว่าการมีชีวิตโสดแบบแกมันโคตรโคตรเหมือนกับอยู่แดนสวรรค์แล้วนะเว้ย
ไม่รู้ว่าแต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งฉันมีครอบครัวเหมือนกับแกฉันมีคนที่รักฉันและฉันก็รักเขาฉันคงจะมีความสุขมากๆอ่ะฉันคงไม่สนใจผู้หญิงไม่สนใจอะไรอีกแล้วขอแค่มีแค่นั้นก็พอ
นี่แต่ว่าฉันน่ะก็ไม่ได้ไปนอกใจอะไรเธอนะเว้ยฉันก็ดูคลิปสาวใน TikTok ในเฟซในอะไรอย่างงี้เฉยๆอ่ะ
แต่ว่าฉันเคยไปงานแต่งงานแกแฟนแกก็น่ารักอยู่แล้วนี่หวะไม่เห็นต้องไปดูสาวอื่นเลย
เออน่ารักก็น่ารักแต่แกไม่เข้าใจอ่ะบางทีเราก็อยากจะเปลี่ยนหน้าอื่นบ้างไง
เอ้ยแกมีครอบครัวแล้วด้วยมีลูกแล้วด้วยอ่ะอย่าคิดแบบนี้ดิ
เออบางทีก็ยอมรับแหละมันก็มีแบบเผลอคิดไปบ้างอะว่าอยากจะเปลี่ยนบ้างไม่อยากจะมีคนใหม่บ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องห่วงนะสุดท้ายฉันก็ไม่ทำหรอกยังไงชีวิตเนี่ยฉันก็ไม่มีทางได้กลับไปใช้ชีวิตโสดอีกแล้วแหละมันจบแล้ว
โอ้ย แกจะร้องไห้ทำไมวะเนี่ยฉันดีแล้วร้องไห้ฉันยังไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตมีครอบครัวแบบแกเลย
พูดแล้วมันเศร้าเว้ย ฉันกลับก่อนนะ ไอ้ ว้ายไอ้ผัดตกว้า
เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
นี่ไอ้แม็กเป็นอะไรมากไหมวะ
เออไม่เป็นไรวะว่าแต่แก
ฉันก็ไม่เป็นไร
อ่ะเอ้ย
เฮ้ย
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 อะไรวะเนี่ยไอ้ยาโตะทำไมแกกลายเป็นฉันวะแล้วฉันไม่อยู่ในร่างแกเหรอเนี่ย
นั่นดิวะ ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้วะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกนะเว้ย ฉันไม่เคยมายืนเห็นหน้าตัวเองอยู่ข้างหน้าฉันแบบนี้เลยว่ะ
ฉันเองก็ไม่เคยเหมือนกันเลยนะ
ทำยังไงเลยทีเนี้ยเฮ้ยพอเลยวะไปโดดมาอีกรอบได้ไหม
ถ้าโดดลงมาแล้วตายอ่ะครั้งนี้แค่พวกเราโชคดีนะเว้ยที่ไม่เป็นอะไรมากเนี่ย
เออจริงด้วยว่ะแล้วแบบนี้มันเพราะอะไรวะเนี่ย
นี่แกถามฉันแล้วฉันจะไปตอบแกได้ไหมล่ะ
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแบบนี้ก็ดีดิ
จะดียังไงแกกับฉันช่วยกันคิดหาวิธีดีกว่าว่าจะทำไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยฉันว่าปล่อยแบบนี้สักพักก็ดีเหมือนกันด้วย
แกจะบ้าไปแล้วเหรอไอ้แม็ก
นี่ยาโตะแกก็อยากลองมีชีวิตครอบครัวดูไม่ใช่หรอ
แกพูดแบบนี้อย่าบอกนะว่าจะลองให้พวกเราสลับร่างกันงั้นเหรอ
เออก็สักพักหนึ่งก็ยังดีอ่ะฉันจะลองไปใช้ชีวิตโสดอย่างที่ฉันต้องการแกก็ลองไปทดลองใช้ชีวิตครอบครัวอย่างที่แกต้องการและแกจะได้รู้ไงว่าแกอยากมีครอบครัวหรือไม่อยากมีครอบครัวดีใช่ไหม
แกจะบ้าเหรอวะนี่แกกำลังจะให้ฉันไปใช้ชีวิตอยู่เป็นแกไปอยู่กับเมียแกไปอยู่กับลูกแกเนี่ยนะ
เออไม่เป็นไรหรอกนะฉันไว้ใจแก
แต่ว่าฉันไม่ไว้ใจแกแกจะเอาร่างฉันไปทำอะไรบ้างก็ไม่รู้อะ
เอ้ยสิ่งที่ฉันจะเอาร่างแกไปทำอ่ะรับรองแกมีแต่กำไร
ไอ้แม็ก
<laughs> เออน่ายาโตะนะเว้ยสักครั้งหนึ่งเรามาสลับชีวิตกันนะ
เออ